ตอนที่น้องเอสประกาศว่ารางวัลเนี้ยถ้าจะได้เนี่ยต้องทำมามากกว่าสิบปี เด็กๆข้างในหอแล้วหู
แต่แม่ทำมากี่ปีมากกว่านั้น
ยี่สิบปี
โอเคนะคะไปนะ
ไปนะคะ
ตลกตรงแบบเสียงโอ้โหเนี่ย ตอนแรกกำลังจะซึ้งๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ไปนะคะห้าสี่ ค่ะแม่ค่ะแม่ค่ะรางวัลสูงสุดของ Nine Entertain Award ค่ะบันเทิงเทิดธรรม
ค่ะก็อยากจะขอบคุณจริงๆค่ะที่มอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้ให้นะคะรางวัลบันเทิงเทิดธรรมของ Nine Entertain Award สองพันสิบเจ็ด ให้นะคะเพราะว่า เอ่อเป็นรางวัลที่ ต้องใช้ความเพียรพยายามค่ะ นอกจากจะเป็นคนในวงการบันเทิงแล้วเนี่ยนะคะจะต้องเป็นคนที่พยายามทำความดีมามากกว่าสิบปีซึ่งตอนที่ พิธีกรเขาประกาศคุณสมบัติของรางวัลเนี้ย พอเขาบอกว่าต้องทำความดีมามากกว่าสิบปีบุ๋มได้ยินเสียงน้องๆในวงการรุ่นใหม่ๆ ทำเสียงโอ้โห <laughs> อย่างนี้เลยค่ะน่ารักมากเสียงน่ารักมากเลยค่ะก็เป็นความภูมิใจค่ะเพราะว่าสิ่งที่เราทำอะค่ะ เราตั้งใจทำของเราอยู่แล้วนะคะแต่พอวันหนึ่งมีคนเห็นในสิ่งที่เราทำอะ มันเป็นกำลังใจค่ะมันเป็นความปลื้มใจ มันเป็นสิ่งดีๆที่ที่ทุกคนมอบให้ อย่างเมื่อกี้ที่บอกขอบคุณกำลังใจจากแฟนๆค่ะทุกคนก็ส่งเสียงกันมาอย่างเงี้ยน่ารักมากเลยค่ะนั่นคือสิ่งที่บุ๋มทำให้บุ๋มมีพลังในการทำสิ่งดีๆต่อไปค่ะ
พี่บุ๋มภูมิใจขนาดไหนคะกับแบบว่าแบบอ่าเรียกว่าคุณสมบัติทุกอย่างมันครบถ้วนจนมันทำให้ได้รับรางวัล
โอ้ต้องภูมิใจมากอยู่แล้วค่ะเพราะว่า
เนี่ยเสียงกรี๊ดมาเลย
ไม่ คิดอย่างนี้เลย เพราะว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเลยค่ะกับการได้รับรางวัลนี้แล้วก็ในการทำสิ่งต่างๆมันก็มีดราม่าเนาะ มีดราม่ามีความเหนื่อยในแต่ละวันอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะทำให้แบบเราเจอคำพูดอะไรเยอะแยะมากมาย วันนี้ก็เลยพูดบนเวทีไปเลยค่ะว่าหลายคนคงจะโดนเนาะอย่างเช่น เอ่อทำดีเอาหน้าทำดีสร้างภาพหรืออะไรก็ตาม เลยอยากจะบอกว่าแต่ต้องทำต่อไปนะทำสิ่งดีๆทำต่อไปนะอย่าไปท้อกับคำพูดอย่าไปท้อกับสิ่งที่คนอื่นอาจจะมองเราร้ายๆหรือสิ่งที่มองจากที่เราพลาดอยู่จุดเดียวแล้วก็ลืมความดีที่เราทำเป็นล้านครั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากจะส่งกำลังใจให้ทุกคนไม่ใช่ว่าเฉพาะในวงการบันเทิงนะคะทุกๆคนเลยค่ะใครทำความดีขอให้ ทำต่อไปค่ะสู้ต่อไปค่ะ
สิ่งที่แม่ทำได้สร้างแรงบันดาลใจให้กับหลายๆคนเลยเหมือนกันตรงนี้แม่รู้สึกยังไง
โอ้ก็รู้สึกภูมิใจค่ะว่ามีสิ่งที่สิ่งที่เราทำมีคนเห็น แล้วเขารู้สึกว่าอืมเขาก็น่าจะทำได้บุ๋มเชื่อว่ามีมีเยอะนะคะหลายคนที่อยากทำอะค่ะแต่อาจจะกลัวว่าเออฉันเวลาน้อยหรือเปล่าฉันทำไม่ได้หรือเปล่าบ่อยบุ๋มว่าถ้าเริ่มต้นทำแล้วทำไปเรื่อยๆจะรู้เองค่ะว่าเราทำอะไรได้บ้างทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหนแต่อย่างน้อยต้องลงมือทำค่ะขอบคุณที่เห็นบุ๋มเป็นต้นแบบนะคะว่าอุ๊ยผู้หญิงคนนี้มีพลังมากเหลือเกินในการทำสิ่งดีๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลายคนก็จะมาขอคำปรึกษาบ้างขอวิธีการบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะบุ๋มบุ๋มดีใจค่ะดีใจที่ที่มีคนเห็นในสิ่งที่ดีและอยากทำสิ่งดีๆค่ะ
อย่างระหว่างทางมันมีเหนื่อยมันมีท้อไหมครับหรือมีร้องไห้กับตัวเองไหมว่า
โอ้
ฉันทำทำไม
มี มีค่ะมีเพราะว่ามันก็มีดราม่าเกิดขึ้นเยอะเนาะอย่างที่ทุกคนทราบชีวิตบุ๋มอยู่พร้อมกับดราม่า เอ่อดราม่าชีวิตส่วนตัวบ้างดราม่าอะไรบ้างโดยที่ทุกคนก็จะไปด่าเรื่องแบบเป็นคนดีแต่ทำอย่างคือแบบ เราก็ต้องมองว่าเราก็คนน่ะมันก็ต้องมีสิ่งที่พลาดบ้างหรือสิ่งที่เราทำ บางคนบางบางทีคนอื่นก็อาจจะไม่เข้าใจเราบ้างมองเจตนาเราอีกแบบบ้างมันเกิดขึ้นได้หลากหลายอย่างค่ะแต่แต่การทำความดีอ่ะมันก็คือการได้ช่วยเหลือคนอื่น การที่ทำให้สังคมเราน่าอยู่มากขึ้นเราก็ต้องส่งเสริมภาพดีๆในสังคมให้เกิดขึ้นบุ๋มก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้ฉันท้อไม่ได้ ถ้ารุ่นแม่ท้อเนี่ยรุ่นน้องๆจะเดินต่อไปยังไงเราก็เลยยังต้องแกร่งแม้ว่าจะมีหนามมีอะไรอยู่เพราะผมเชื่อว่าสิ่งที่บุ๋มพยายามฝ่าฟันขวากหนามต่างๆปูทางให้ทุกคนเนี่ย นั่นหมายถึงว่าอนาคตจะมีน้องๆในวงการบันเทิงมาทำโปรเจกต์ดีๆกันมากมายมากขึ้นได้อย่างง่ายดายมากขึ้นค่ะ
กับรางวัลในครั้งนี้พี่บุ๋มจะแบบจะทำให้มาตรฐานทุกอย่างมันมันสูงขึ้นไหมครับพี่
โอ้โหไม่กล้าค่ะไม่กล้าใช้คำว่ามาตรฐานสูงขึ้นแน่นอนเพราะว่าบุ๋มเอ่อบุ๋มก็ทำอย่างนี้ของบุ๋มต่อไปเรื่อยๆเพียงแต่ว่ามันอาจจะถึงช่วงอายุที่เหมาะสมเช่นการทำมูลนิธิขององค์กรทำดีจริงจังที่ซื้อที่ไว้ตรงคลองแปดตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นสมบัติของชาติต่อไปบุ๋มมีพี่สรพงษ์เป็นไอดอลค่ะ
อ่า
แล้วก็เลยทำที่ตรงนั้นกะทิ้งไว้เป็นสมบัติของชาติเหมือนกันแต่ตรงนั้นเนี่ยจะเป็น shelter สำหรับเด็กและสตรีที่ถูกทำร้าย เราจะได้มีบ้านพักให้กับพวกเขาค่ะเพราะที่ผ่านมาเวลาบุ๋มช่วยแต่ละเคสเนี่ยบุ๋มต้องไปเปิดโรงแรมให้เขานอนเปิดหอพักบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะไม่มี shelter ให้เขาค่ะแล้วก็ที่นั่นจะเป็นสวนพักใจสวนปฏิบัติธรรมมีโรงทานมีที่ทำมูลนิธิจริงจังก็อยากจะเป็นที่พึ่งของทุกคนให้ได้ค่ะที่เขาลำบากแล้วก็เดือดร้อนแล้วก็มาพึ่งพาเราได้ค่ะ
รองรับคนที่ต้องการช่วยเหลือได้เท่าไหร่อะ
โอ้ก็ก็อาจจะไม่เยอะมากค่ะเริ่มต้นโปรเจกต์นะคะเพราะพื้นที่มีแค่สามประมาณสี่ไร่นะคะพื้นที่ประมาณสี่ไร่กำลังจะขยายเป็นห้าไร่แต่ก็ตอนนี้เงินดิฉันก็หมดนะคะ <laughs> ใช้เงินส่วนตัว
ใช้เงินส่วนตัวเลยใช่ไหมคะ
ใช้เงินส่วนตัวเงินมูลนิธิอยู่ล้านเก้าไปดูบัญชีได้เลยค่ะแต่ที่เหลือห้าล้านกว่าเนี่ยของดิฉันนะคะก็ตอนนี้งานพรีเซนเตอร์งานละครกรุณาเข้ามาด่วน <laughs> ให้มูลนิธิหมดแล้วให้ประเทศหมดแล้วค่ะก็ก็อยากจะจะ ทำอะไรดีๆทิ้งไว้อะเนาะดังนั้นงานเข้ามาได้เลยนะคะอันนี้ <laughs> อันนี้พูดตรงๆเลยแล้วก็อยากจะทำสิ่งดีๆอย่างนี้ต่อไปเพราะว่าโปรเจกต์ยังต้องทำอีกเยอะค่ะ ยังไงขอบคุณทุกพลังด้วยนะคะขอบคุณ ขอบคุณสำหรับรางวัลนี้ด้วยค่ะเป็นกำลังใจที่ดีที่สุดของบุ๋ม มากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตก่อน